โดย
อืม
เพราะว่าเพิ่นว่าหาเงินได้เพิ่นสิมาเจียมเพราะว่า
แบบใดเกาะ
ฮะมาหยังเกาะ
ว่าเพิ่นมาเพิ่นหาเงินหาเพิ่นหาเงินแล้วเพิ่นสิมาเจียมเพราะว่า
มาเยี่ยม โอ
โดย
อ๋อมาเยี่ยม
้ มาเยี่ยมมายาม
เออเยี่ยมมายามเห็นเพิ่นว่าว่านั่นแล้วเพิ่นหาเงินได้ก่อนเพิ่นไปแต่ง
โดย
อ๋อ
อืมโดย
เพิ่นก็ แบบเฮ็ดคืออยู่บ้านบ้านเรานี่เนาะแม่จอนเนาะ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ๋ยโดยเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสาวลำพรเด้อพี่น้อง มาพบมาพ้อมื้อนี้เนาะทางสาวลำพรก็เข้ามาหาทางน้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็นั่งอยู่เฮือนน้องแดงนี่แหละเนาะก็คือมี FC หลายๆท่านพี่น้องเพิ่นก็ให้ทางสาวลำพรกับบ่าวพามีหันเข้ามาหาน้องแดงเนาะก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากที่มื้อก่อนเฮาก็ลงคลิปไป ก็คืออ่ามีหนุ่มไทยเนาะอ่าเขามาจีบหรือว่ามาโอ้ลมกับน้องแดง อันนี้เพิ่นก็ถามมาว่า อันนี้แม่นความจริงแท้บ่เนาะแล้วก็ที่ว่าน้องแดงเองหั้นนะยังน้อยอยู่เนาะและเพิ่นเป็นคนโตน้อยนี่นะเพิ่นอายุเท่าใดแล้วเนาะทาง FC เพิ่นก็อ่าแชตมาถามทางเฮาก็สิมาหาทางน้องแดงแล้วก็สิมาตอบอ่าข้อสงสัยของ FC เนาะว่าอ่าแม่นความจริงแท้บ่เนาะ อีกอย่างหนุ่มไทยที่ว่าเคยมาหากับคนที่แชตมานี่นะกับคนที่เขามาลมกับน้องแดงนี่นะแม่นคนคนเดียวกันบ่เนาะอ่ะโอเค พี่น้องจังใดทางสาวลำพรก็สิได้เข้าไปโอลมแล้วก็ทักทายสบายดีทางน้องแดงเพิ่นเลย
สบายดีสบายดี
สบายดี
โดย
โดย
สบายดีน้องแดงแล้วก็แม่จอนเนาะมื้อนี้ก็เข้ามาหาเพิ่นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาก็เอาขนมมาฝากมาต้อนเพิ่น
โดย โดยเอาขนมให้น้องเพิ่นก่อน
พี่น้องเอ้ยถุงละ25,000ได้น้องแดงเอ้ย
ใจเด้
อะ
อโดย
โดยเอาละขนมโดย
ใจเด้อโดย
โดยอ๋อน้องแดงนี่ถือว่าแบบ แต่งหน้าแต่งตานี่ถือว่าเป็นตาแพงเนาะเออพรเนาะ
โดย
แม่นแม่นยิ้มมีเสน่ห์เด้น้องเพิ่นน่ะ
อ๋อ โดยโดยแม่จอนก็งามเนาะ
โดย แม่นแหละ
อ๋อนั่นแหละ อ่า น้องแดงและแม่จอนนี่ อ่า อีหล่าเจ้าเจ้าคิดว่า อ่า แบบต่างบ่ที่ผ่านมาแล้วก็ปัจจุบันนี้
โดย
ความคืบหน้า แต่ซุมเราเบิ่งนี่คือแบบ เปลี่ยนไปหลายเนาะ
แม่นเปลี่ยนไปหลายโดย
เปลี่ยนแบบใดคือเรามาแต่ก่อนพี่น้องเอ้ยมาแต่ก่อนก็อ่า น้องแดงแล้วก็แม่เพิ่นก็ยังแบบเว้าแบบบ้านๆเราเนาะ ยังบ่รู้จักทำความสะอาดปานใดเนาะ
โดย
โดยแม่น
หั้นแหละ แล้วก็มาก็มื้อนี้ จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยถามว่าน้องเพิ่นนี่ก็พัฒนาตัวเองขึ้นหลายเนาะ
โดย
โดย
โดยก็อยากพยายาม อ่า อยากแนะนำน้องแดงแล้วก็แม่จอนให้หมั่นทำความสะอาดเด้อแม่เด้อ
โดย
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 อ่าบ่ว่าจะเป็นเรือนเนาะเอื้อยเนาะ เช่นเรือนแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว
แม่น
โด
โดย
ให้รู้จักทำความสะอาดเก็บเมี้ยนอ่าเศษถุงยางเนาะที่มันมันเปื้อนนะน้องหลาเนาะ
โดย
โดยแม่น
เพราะว่าตอนนี้สำหรับอ่ะหะดูแลเจ้าของเนาะหรือว่ารักษาผิวพรรณนี่ถือว่าโอเคน้องหลาก็บ่อยากให้บ่อยากเน้นให้อ่าแต่งเกินไปหั้นนะน้องหลาเนาะเอาพอดีพองามแต่ซำนี้ก็งามแล้วซำนี้ฮะน้องหลาเอ้ยโดยอ่าต่างจากมือที่เฮามามือแรกเนาะจื้อบ่อายมากับอ่าบ่าวเท อันที่ว่าอายมาถ่ายเจ้าในกระต๊อบน้อยๆแล้วก็เพิ่นกินปลานิ่นพี่น้องเอ้ยเฮาถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่ากินปลาทูอ่ายังจื้ออยู่ แต่ตอนนั้นนี่บ่เห็นแม่จอนเนาะช่วงนั้นเนาะ
โดย
อืมตอนนั้นพี่น้องเอ้ยเลยก็มาฮอดมื้อนี้ก็ถือว่า ความรู้สึกแบบใดอีหล่ะ
ดีใจ
ดีใจก็เคยคิดอยู่บ่ว่า จากจุดๆนั้นแหล้วครับสิมาฮอดมื้อนี้ฮะน้องบ่เคยแม่จอนได้ซะแม่จอนบ่คิดบ่จากมื้อนั้นแม่จอนเอ้ย
โดย
คือทุกมื้อนี่อ่าบ่ว่าหลายๆช่องเนาะเพิ่นเข้ามาแม่จอนเอ้ยแล้วก็เพิ่นก็อ่าแบบซื้อเสื้อผ้าแบบเครื่องงามๆเนาะเพิ่นพาคือเฮาอย่างเช่นหลายๆคนเนาะพาไปตลาดไปซื้อเครื่องงามให้ใส่ก็จากมื้อนั้นที่ว่าอ่าเฮาแบบบ่มีหยังหั้นนะแม่จอนเนาะแล้วก็เสื้อผ้าก็มื้อนี้ก็มาได้เครื่องใส่อนุ่งเครื่องงามคือหมู่
โดย
นะ
โดย
แล้วก็ผิวพรรณก็ถือว่าสะอาดสะอ้างขึ้น
โดย
แล้วก็อยากแนะนำหน่อยนึงเนาะแนะนำเรื่องการอ่าอยู่การกินในการอ่านเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายแม่จอนเอ้ยให้สะอาดสะอ้างขึ้นเฮือนซานเฮาที่ว่า อันใดมันเปื้อเปื้อนเอาสิซะทั้งหลายก็อยากแนะนำให้พากันทำความสะอาดในเด้อเนาะอันนี้ก็มี FC เพิ่นแนะนำมาโดยเออแล้วก็บ่อยากให้แบบอ่าแต่งเกินไปว่าสิซะทั้งหลายเอ้ยเนาะให้แต่งพอประมาณ สำนี่ก็งามได้แม่จอนเอ้ย
โดย
เจ้าแต่งสำนี่กะ
โดยแม่น
แม่นแม่นแต่งแป้งตัวนี้โอ้ถือว่างามหลายเด้เจ้า
นุ่งเสื้อผ้านุ่งห่มที่มันสะอาดว่าซั่นซะมันเปื้อนเขาก็เอาไปซักกันนะไอ้จอนโดย
และทุกมื้อนี่อ่าพอตู้เพิ่นคือบ่เห็นอยู่เฮือนเพิ่นไปไสสาแม่จอน
ผมไปผูกแขนว่าพีน
ไปผูกแขนบ่
โดยแขวนก็ออกมาจากกรรม
โดย
อ๋อโดย
กะ
คือว่าช่วงนี้เพิ่นมักไปลงวัดลงวาเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่
โดย
โดยเพิ่นก็คนธรรมะธรรมโม
อ่าช่วงนี้เนาะพี่น้องมันกะข้าวน้ำมันก็แล้วแล้วเนาะมันก็บ่รู้จักว่าสิเฮ็ดหยังหั้นนะที่จริงกะ มีคนจ้างคนหยังเพิ่นก็ไปอยู่เด้พี่น้องเนาะแม่จอนเพิ่นก็คือซุมื้อนี่ก็มันเป็นช่วงฤดูอ่าอ่าดำไห้ดำนาแล้วแล้วว่าสิซะเนาะ
แม่นแหละ
มีแต่ถ่ายเก็บเกี่ยว
โดย
ประมาณเดือน 12พุ่นแหละเนาะพี่น้อง
โดย
เออมื้อนี้ก็มีแขกคนเข้ามาอยู่บ่แม่จอนช่วงนี้
บ่
โดยที่ว่ามาเนาะคือซุมเฮามาพี่น้องเอ้ยก็มาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยหลายๆท่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อ่าถามบ่าวพามีเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเพิ่นโทรเข้ามาอีหล่าเอ้ยก็หลายท่านพอสมควรอยู่เพิ่นโทรมา
โดย
อ่าเพิ่นก็ถามเข้ามาน้องหล่าเอ้ยเนาะอ่าเรื่องมื้อนั้นเพิ่นว่าอ่าแนวใดเนาะบ่าวพามีเอ้ยว่ากับสาวลำพรเพิ่นถามเข้ามาเนาะว่า
โดย
แม่นแหละ
แม่นอีหลีบ่ว่าอันหนุ่มไทยเพิ่นยังติดต่อมาหาน้องแดงคือเก่าบ่เพิ่นว่าหานะโดย
เพิ่นก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย
แม่นแม่นอะไรเนาะก็อยากมาถามจากปากน้องแดงพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็ยังแบบโทรมาทุกมื้อบ่อีหล่ะ
โดยโทรคือกัน
โอ้
โอ้
โด
ยังโทรคือเก่าเนาะ
ยโดย
โดย
เพิ่นจะโทรเวลาตอนกลางคืนบ่หรือว่าตอนเว้นเพิ่นก็โทร
กลางเว้นเพิ่นก็โทรกลางคืนเพิ่นก็โทร
โดยโดย
โดย
เพิ่นก็เว้าอยู่บ่ว่าเพิ่นสิมามื้อใดหั่นล่ะ
เขาเว้าอยู่
เพิ่นว่ามื้อใดหั่น
หาเงินได้ว่าสิมา
โอ้ทางเพิ่นอันเฮ็ดเวียกอีหยังนี่ล่ะ
แบบเพิ่นขายปลูกแตงนี่ล่ะ
โอ้เพิ่นก็ปลูกหมักแตงแบบเพิ่นก็อยู่แบบบ้านเฮานี่บ่
เฮ็ดเกษตรบ่เพิ่นเฮ็ดเกษตรบ่
แม่น
เฮ็ดปลูกหมักแตงปลูกผักปลูกหยังขายบ่หรือว่าจังใด
โดยโดย
อืมโดยโดย
อีหล่าก็ได้ถามเพิ่นอยู่บ่ว่าเพิ่นชื่อแนวใดหั่นเนาะ
ถามอันนี้
ไอ้มิงโอ้
ร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ดบ่อำเภอหยังหะน้องอ่ะบ่นี่นะอืมโดยโดย ทางแม่จอนได้คุยอยู่บ่
จะคุยอยู่
อืมเพิ่นว่าแนวใดนำเจ้าอะแม่จอน
ชีวิตเนี่ยคนโทรไม่ได้คิดฮอดแม่พัว
โอ้
กินฮอดทางไอจอนบ่
โดย
อืมโดย
เพิ่นโทรมานี่เด้อแม่เด้อว่าคิดฮอดว่า
โดยแล้วเพิ่นคิดฮอดน้องแดงอยู่บ่
เพิ่นคิดฮอดทุกคนอยู่แล้ว
ฮอดเบิด
อ๋อโดยโดยคือว่าเพิ่นก็แบบโอ้ลมนำแม่จอนแล้วก็น้องแดงนี่ดีบ่ล่ะ
โดย
โดย
โดยจากว่าที่ผ่านมาก็มีคนโอ้ลมนำกับหลายอยู่เนาะนางเนาะแต่สำหรับอีหลานี่เพิ่นดีบ่อืมแบบคือเพิ่นโทรมาเพิ่นก็บ่ได้แบบเป็นคนแบบอันน่ะบ่บ่อันน่ะบ่
เพิ่นก็เว้าสุภาพนำบ่ล่ะ
โดย
โดยโดยอายุเพิ่นนี่คือสิแก่กว่าเจ้าอยู่เนาะล่ะเนาะอ๋อ
ได้ถามเพิ่นอยู่บ่ว่าอายุเท่าใด
บ่ได้ถามบ่
บ่ได้ถาม
อ๋อ
อ๋อโดย
เพิ่นถามแต่ชื่อแล้วก็อำเภอ
บ้านเนาะ
เนาะพี่น้องแล้วก็บ้าน
โดย
อ๋อเพิ่นนี่แบบเฮ็ดการเกษตรบ่หรือว่าจังไดล่ะเพิ่นปลูกบักโม่บักแตงบ่
โดยแตงขาย
โดยทางอันพ่อแม่เพิ่นก็อยู่นำกันบ่หรือว่าจังไดอืมโดยโดยบัดแม่จรก็ได้โอ้ลมกับเพิ่นครั้งแน่อยู่บ่แม่จร
โดย
อืม
เพราะว่าเพราะว่าหาเงินได้เพิ่นสิมาเยี่ยม
แบบใด
มาหยังก็
ว่าเพิ่นมาเพิ่นหาเงินหาเพิ่นหาเงินแล้วเพิ่นสิมาเยี่ยมเพราะว่า
มาเยี่ยมโอ้มาเยี่ยมมายาม
โดย
เยี่ยม
เออเยี่ยมมายามเพิ่นว่าว่านั่นแล้วเพิ่นหาเงินได้ก่อนเพิ่นไปแต่ง
โอ้ เพิ่นก็แบบเฮ็ดคืออยู่บ้านๆเฮานี่เนาะแม่จอนเนาะ
โดย
อืมโดยเพิ่นก็เว้าอยู่เพิ่นว่าอันสิมาเยี่ยมมายามมานะพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้อ่าเน้นแต่เรื่องแบบนั้นดอกเนาะ
โดย
โดย
อ่าที่ว่ามาหาเนาะพี่น้องอ่า FC บางท่านเพิ่นก็เข้าใจผิดว่าอ้าวบ่าวพามีมาหาคู่ครองให้เพิ่นแล้วเพิ่นว่าเนาะ
โดย
อ่าแล้วก็ FC เพิ่นถามเนาะพี่น้องเนาะอายุน้องแดงเพิ่นว่า
โดย
อ่าคือเฮาไปซื้อเครื่องหั่นผ้าทางออกนี่แหละเพิ่นก็ฮู้กับแม่น้องแดงผู้เพิ่นเสีย
แม่น
โดย
และเพิ่นว่าอายุน้องแดงน่ะ20ปีเพิ่นว่านะ
โดย
โดยเกิดประมาณปี 2001 พี่น้องเอ้ยเนาะก็ลองไล่เบิ่งน้องเพิ่นกะอายุกะใหญ่แล้วเนาะแต่กะประมาณน้องเขาปีหนึ่งนี่แหละเนาะแล้วก็แบบเพิ่นโตน้อยอะนะ
แม่นแหละโดยแม่น
และมี FC เพิ่นถามเขามาว่าน้องแดงอายุเท่าไรเนาะเพิ่นว่าเนาะอายุ20พี่น้องเลยเนาะ20ปีเลยแหละน้องเพิ่นก็ได้ โดยแต่ว่าคนโตน้อยเนาะ
แม่น
อืมบัดนี้โอ้ลมกันแหละอ่าเพิ่นนี่โทรมาแบบทุกมื้อบ่อีหล่ะ
โดย
อืม
เพิ่นโทรมาหาอีหล่ะหาเพิ่นเว้าหยังแน่ล่ะ
เอาว่ากินข้าวกับหยังเฮ็ดเวียกหยัง
อ๋อ
โดย
เพิ่นโทรถามว่ากินข้าวกับหยังแล้วก็เฮ็ดเวียกหยังบ่โดย แบบคือถามข่าวถามข่าวนี่บ่แม่จอน
โดย
โอ้ค่ำแล้วเพิ่นจะโทรมาบ่
โดย
อืมหากเพิ่นก็เว้าว่าสิมาอ่ามาเยี่ยมมายามอยู่เนาะ
โดย
อืม
โดย
แต่เพิ่นต้องหาเงินก่อนบ่หรือว่าจังไดอืมเพิ่นก็อยู่แบบบ้านๆเฮานี่บ่นาง
โดย
อืมสำหรับ FC ถามเขามาเด้อพี่น้องว่าอ่าเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดอำเภอหยังทางน้องแดงเพิ่นว่าอำเภอศรีสมเด็จบ่น้องอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
แม่นจังหวัดร้อยเอ็ด
ฝั่งไทยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าทางพ่อได้สาน้องคือแบบเพิ่นมีอ่าอีหลามีแบบผู้บ่าวเนาะเอิ้นว่าอันแบบโอ้ลมน้ำหนุ่มพังไทยเพิ่นกะเพิ่นเพิ่นได้ห้ามบ่พ่อหรือว่าจังใดคะน้องละ
บ่
อืมพ่ออีหลาก็บ่ได้ห้ามบ่
โดย
อืมโดยเพิ่นเพิ่นก็ได้ยินบ่อันน้องแดงเพิ่นลมโทรศัพท์กลางคืนค่ะ
ได้ยินอยู่
โดยเพิ่นก็บ่ได้เว้าแนวใดบ่แม่จอน
บ่ผมบ่ได้เว้าได้
อืมโดยทั้งพ่อหันได้ลมนำอยู่บ่หรือว่าจังใด
เพิ่นได้คือได้ยินโทรเพิ่นได้ยินโทรศัพท์เพราะว่าเพิ่นก็ถามลูกเพิ่น
โดย
อ๋อโดยโดย
ว่าลมกับไผบ่
ว่าแล้วว่าดมกับไผว่า
ลมกับผู้บ่าวสิบ่
แล้วว่าดมกับผู้บ่าว
โดยก็อาศัยทางไกจอนหั่นแหละเด้อเบิ่งซอยน้องแดงเด้อ
โดย
โดย
แต่กะเนาะพี่น้องกะอารมณ์กันไปเนาะเฮากะอ่าต้องคิดด้านลบแล้วก็ด้านบวกเนาะ
แม่นแม่น
สิบวกหลายก็บ่ดีก็สิลบหลายก็บ่ดีเนาะฮิล่ะ
โดย
แม่นแม่
อ่าน คุยกันกึ่งๆกลางๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
คันเพิ่นมาดีคันเฮาปฏิเสธเพิ่นไปก็สิเสียใจกันเนาะ
แม่น
โดยคันว่าเพิ่นมาให้หั้นนะเฮาก็อยากฮู้ว่าเพิ่นมาดีหรือมาให้ว่าซั่นซะ
แม่น
โดยคันเฮาไปอัน สิว่าจังใดคันเฮาแบบไปเชื่อเพิ่นหลายหั้นนะทุกคำเว้าก็เป็นไปบ่ได้หั้นนะไอ้จอนโดย
แต่ก็ถามมาเรื่องความหักเนาะพี่น้องเนาะมันมันก็ห้ามกันบ่ได้เนาะเฮาก็
แม่ นแม่น
คือน้องเพิ่นก็สิปฏิเสธเพิ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็เรื่องความหักเนาะน้องเพิ่นก็อายุก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
โดยแม่นแหละ
เพิ่นหากยังมีความหักแต่ก็เพราะหยังเฮาก็ฮู้เนาะว่าน้องแดงเพิ่นเป็นคนแบบใดเป็นคนน่าฮักพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยก็อ่าอยากให้ FC เข้าใจหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าน้องเฮามากับอ่าย้อนว่าปกป้องน้องนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะโดย
ที่จริงเฮากะอ่าน้องเพิ่นแชทเพิ่นก็บอกเฮาเนาะว่าแบบใดแบบใดหั้นนะพี่น้องเฮากะนับถือน้องแดงว่าน้องเนาะพี่น้อง
โดยแม่นแหละ
โดย
โดยแต่ก็เรื่องความหักกะ เอาเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องเพิ่นซะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เฮามาเฮาก็ได้แต่อ่าเบิ่งแยงแบบว่าอ่าผู้นั้นดีบ่ผู้นี้ดีบ่หั้นนะ
โดย แม่ นแม่นเบิ่งซอยน้องเนาะ
แม่นถ้าว่า
มันก็ขึ้นกับน้องที่จะตัดสินใจว่าสิฮักไผว่าสิลงไผ
โดย
โดย
ก็คือแบบคันที่ถามอีหลากะอีหลาแบบอันมักเพิ่นอยู่บ่หรือว่าจังไดเนาะมักบ่อ๋อโดยความรู้สึกตอนนี้นะแบบมักบ่หรือว่าจังไดสมมุติว่าเพิ่นมาเยี่ยมมาลมแบบมาหาสิบ่อายเพิ่นบ่บ่อาย
บ่อายโดย
ยันว่าเจ้าอันเฮ็ดคือตอนนั้นเจ้าอายเรา ตอนนั้นน่ะ อันเพิ่นบ่ได้บอกเจ้าบ่ว่าเพิ่นสิมาหาเจ้าตอนนั้นน่ะ
บ่
อ๋อ
โอ้เพิ่นมาแบบเซอร์ไพรส์เลย
มาแบบเซอร์ไพรส์บ่อืมคือเจ้าบ่ได้ฮู้บ่ว่าเพิ่นสิมาตอนนั้นน่ะ
บ่ฮู้
อืมแต่ว่าเพิ่นพามาเลยก็อันพาผู้บ่าวมาหาสิบ่อืม
คือเพิ่นมาตอนนั้นน่ะเพิ่นมาแบบ FC บ่หรือว่าจังใด
เพิ่นมาว่าตอนนั้นค่ะ
เพิ่นมาแบบอันฮักแพงบ่
เพิ่นก็มาเบิ่งบ่น้อง
อืม
คือตอนนั้นน่ะเนาะพี่น้องอะไรก็อ้ายมิงเนาะคนไทยค่ะเพิ่นก็บ่มีเฟซน้องและน้องเพิ่นก็ยังบ่มีโทรศัพท์หั้นนะก็เลยบ่ได้ติดต่อกัน
โดย
โดย
แต่ว่าตอนนี้นี่คือทุกมื้อบ่อ๋อแบบลมกันทุกมื้อพี่น้องเอ้ยอ่า คือบัดนี้ก็คันว่าเพิ่นสิมาก็แบบเฮาลึงกันว่าสิซะเนาะลึงกันเป็น FC หรือว่าเป็นแฟนเป็นหยังมากันก็คือสิบ่อายดอกบัดนี้เนาะ
โดย
อืมแม่นอันอยู่ๆสิมาหากันแบบบ่รู้จักนี่ก็อายได้น้องแดงเอ้ยแม่นแหละโดย แต่เพิ่นก็นิสัยใจคอเพิ่นก็ดีเนาะล่ะเนาะอืมได้โอ้ได้ลมกับแม่จอนนี่ถือว่า ดีเนาะแม่จอนเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเฮาบ่อีหล่ะถามเพิ่นบ่
ก็เฮ็ดอยู่
อืมแล้วหรือบ่นาเพิ่น
แล้วแล้ว
อ๋อโดยโดย
โดย
บางเทื่อเนาะเพิ่นก็อาจจะอยู่แบบพ่อแม่นะเฮ็ดว่าซี่ซะเนาะเพิ่นก็หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานประมาณนี้เนาะ
โดยแม่น
อืมโดย อยู่ไทยเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่ได้นานะพี่น้องเอ้ยเนาะบางบ่อนก็โดย
โดย
คือกับแบบลาวเฮาเนาะล่ะเนาะ
โดย
บางบ่อนก็ยังบ่แล้วบางบ่อนก็แล้วแล้วเนาะ
โดย
อ่าโดยแม่จอนก็ได้ลมกับเพิ่นดีอยู่เนาะแม่เนาะ
โดย
อืมมาแหละอีหล่าเอ้ยก็ถือว่าเฮาก็ บ่ได้ห้ามได้พี่น้องเอ้ยเนาะขอแต่ว่าน้องเพิ่นได้กะหนุ่มไทยเนาะบ่ว่าสิเป็นหนุ่มไทยหนุ่มลาวก็ขอแต่ว่าแบบ
จริงใจ
แม่นจริงใจนะ
โดย นิสัยดีเนาะ
แม่น
โดยให้เกียรติน้องเพิ่นแล้วก็อ่าเว้าจาแบบสุภาพแน่หั้นนะโดยก็บ่อยากให้เป็นคือคนก่อน
แม่นแม่น โดย
โดย
แต่อันแม่จอนแล้วก็น้องแดงก็ถามเพิ่นอยู่บ่ว่าอ่าเพิ่นมาเบิ่งแล้วเฮือนซานเฮาแบบนี้เนาะและเพิ่นรับได้บ่หรือว่าจังใดหันนะแม่จอนถามเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
รับได้
อ๋อเพิ่นว่ารับได้บ่อ๋อโดยโดย เพราะว่าเพิ่นก็เคยมาเบิ่งเนาะเคยมาเห็นตัวจริงนะแม่จอน
โดย
มื้อนั้นพี่น้องเอ้ยกะ ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นได้นี่กะเนาะพี่น้อง ถ้าว่าบ่มีเพิ่นในมื้อนั้นก็เฮาก็คือสิบ่ฮู้จักน้องแดงในมื้อนี้แม่นบ่อีหล่ะ
โดยแม่น
ที่อ่ายูทูบเบอร์หลายๆท่านเนาะพี่น้องมาถ่ายทำน้องแดงและแม่จรถ้าบ่ฮู้จักจากไอ้มิงเนาะที่เบาลาวพาพื้นมากอะเฮาก็บ่ฮู้จักน้องแดงได้พี่น้องเอ้ย
โดย
ต้องขอบบุญขอบคุณไอ้มิงแล้วก็
โดย
อ่าเบาลาวพาเพลินเนาะ
โดย
ผู้เพิ่นนำพาน้องแดงให้มาอยู่จุดๆนี้เนาะล่ะเนาะ
โดย
ตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ
แม่นแม่น
โดย
ที่ว่าเพิ่นมากะเพิ่นก็ซื้อของฝากของต้อนเนาะมาหลายเด้เนาะน้องเนาะช่วงนั้นนะอืมแต่เฮาก็มาบ่พ้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เมื่อเมื่อคนมาแต่วิทย์เขาแม่
เจ้าลี่บ่
บ่คอยอยู่เชิงพับเครื่อง
อ๋อโดยโดย เห็นหน้าเพิ่นคักอยู่บ่
เห็นหน้าเห็นหน้าเห็นชักแล้วแล้วก็ที่ที่ได้ที่ได้พยางแจนี่ว่าคุยกับเพิ่นเพิ่นคุยแล้วก็
โดย เพิ่นมาตอนนั้นหันจักมือหันไอ้จอน
ว่าจะบิดนะ
จักมือค่ะแม่จอน
จักมือเพิ่นมาตอนนั้นนะ
มือเดียว
มือเดียว
โดยโดยมาที่วิทย์เพิ่นไปนั่งลี่จะพูด
แล้วเพิ่นก็อันเมื่ออันกับอันเบาเล่าวพาเพิ่นเลยบอก
โดย
ฮอดแบบบ่ได้เว้ากันซ้ำนะเนาะกับน้องแดงเนาะ
ได้ล่มกันอยู่บ่
บอกซ้ำยังแดงเว้า
น้องแดงน่ะมัวแต่อายบ่จักอืม
โดยคือว่าและเพิ่นก็ยังบ่ได้ฮู้ว่าอันอันนี้คือไอ้มิงบ่หรือว่าไผบ่บ่ฮู้ชื่อซ้ำแมันบ่นาง
โดย
บ่ฮู้ซ้ำเนาะอ่
คันว่า
โดย
า
อีหลายเห็นในกล้องหันเป็นคนคนเดียวกันอยู่บ่จื้อเพิ่นคักอยู่บ่อืมโดยจื้อคักอยู่เนาะ
จื้อ คืออ้ายเพิ่นโทรมาแต่มื้อเพิ่นก็เปิดกล้องเห็นหน้าเพิ่นหล่อบ่อ๋อเพิ่นเป็นแบบคนตัวใหญ่เนาะแบบคนสูงแม่นๆคนสูง
โดยคนสูงโดย อายุเพิ่นก็สิกลัวน้องแดงก็คือสิหลายเติบอยู่
โดย
แม่นหั้นแหละอีหล่าเอ้ยก็มีแต่ลมกันไปก่อนเนาะ
โดย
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 อ่าคันเพิ่นสิมาก็มาหลิ้นได้หั้นนะชุมเฮา
โดย
แม่นแม่นแม่น
พี่น้องฝั่งลาวยินดีต้อนรับพี่น้องฝั่งไทยเนาะ
โดย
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 มาหลิ้นได้
คันเพิ่นสิมามื้อใดก็โทรบอกทางเอื้อยอ้ายไปรับเพิ่นก็ได้เด้อ
แม่น
โดย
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 หรือว่าเราไปรับเพิ่นนำกันก็ได้หั้นนะ
แม่นแม่นไปนำกันนี่แหละ
โดย
โดยโดยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอืมแต่มา
โดย
FC เพิ่นถามก็มาหลายท่านพี่น้องเอ้ยก็บางเทื่อเพิ่นก็เว้าโอ้ยว่าเฮ็ดหาคู่บ่หรือว่าจั่งใดเนาะก็
แม่นแม่น
โดย
อันนี้ก็มันก็แล้วแต่น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮา
แม่นแหละ
ก็ได้แต่บอกเนาะสิบอกหลายมันก็บ่โอเคได้เนาะ
แม่นแม่น
บอกซ้ำเฮาบอกได้ที่เฮาบอกกะแบบ อ่าเฮาหวังดีเรื่องที่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบคือคนก่อนเนาะ
โดยแม่นแหละ
อ่าคือเนาะพี่น้องคนก่อนเด้ออันนี้กะ
โดย
คืออ่าเป็นคนลาวเนาะคาดว่าคนปากเซพี่น้องเอ้ย
โดย
ที่ฮู้มาเนาะเนาะอีหลานเนาะ
โดย
ที่เพิ่นเฮ็ดอ่าที่บ่ดีกับเจ้าเนาะ
โดย
นั่นแหละจังถามว่าอ่าเป็นแบบนั้นบ่คันเป็นแบบนั้นน่ะคือสิให้บล็อกก็นะแต่ว่าบ่ได้เป็นเนาะอีหลานเนาะ
เฮาก็บ่สบายใจเนาะคันว่าเป็นแบบนั้นหั้นนะโดย
โดยโดย คือผู้นั้นเนาะพี่น้องลักษณะท่าทางกะ อันนี้เพิ่นโทรมาเพิ่นกะเว้านำแม่จรเว้านำน้องแดงนี่กะทุกๆคนเนาะ
โดย
คือมาถ่ายกับเพิ่นให้ถ่ายเพิ่นแบบมีตัวตน
โดยแม่นเพิ่นอนุญาตว่าซั่นซะ
แม่นแม่นได้โอ้ได้ลมกับเพิ่นได้พี่น้องเลยเนาะคือผู้นั้นอ่า ต้องเว้านำน้องแดงคนเดียวเพิ่นบ่จังเว้านำ
โดย
เลยก็เอาเงินอ้างเลยพี่น้อง
โดย
คนลาวเด้อพี่น้องเด้อ
ก็บ่ได้ว่าพาดพิงถึงเพิ่นดอกเนาะแต่ว่าความแตกต่างเนาะ
เนาะ แม่นแม่น
โดยกับผู้ที่แบบมาดีแล้วก็มาให้นะเป็นแบบใดก็อยากให้ทางน้องแดงเพิ่นเข้าใจนำ
แม่น แม่
โดย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแบบคือคนลาวเฮากะอ๋อก็มีทางคนดีแล้วก็คนร้ายได้น้องหล่าเอ้ยแบบอ่าพี่น้องฟังไทยเฮากะ คนดีก็มีคนบ่ดีก็มีน้องหล่าเอ้ยแม่นส่วนมากกะที่เพิ่นล้มน้ำเฮาก็ดีหั้นแหละน้องหล่าเอ้ยเนาะพี่น้องฟังไทยเฮาโดยดีเบิดถ้าว่า คนดีได้ถ้าสมมติคือแบบคนทุกข์ยากแหละน้องเอ้ยเฮาไปบนคนทุกข์ก็มีคนทุกข์ประมาณนี้นะไปหาเพิ่นที่เพิ่นทางมีก็เพิ่นมีนะประมาณนี้แหละ ก็คือแบบจึงให้ลมก็แบบ อ่าบ่อยากให้มีความหวังปานใดเนาะก็เผื่อใจไว้แน่เนาะ
เอาครึ่งๆกลางๆเนาะ
แม่นแม่น
โดย
หากเพิ่นก็ยังสิมาเนาะน้องหละเนาะ
โดย
อืมโดยโดยนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เข้ามาหาอันน้องแดงอีกพี่น้องเอ้ยมี FC เพิ่นถามเข้ามาหลายทานพี่น้องเอ้ยแต่ก็เพิ่นก็ถามว่าหนุ่มไทยหันอยู่จังหวัดหยังเนาะเพิ่นว่าเนาะจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะอีหละเนาะ
โดย
อำเภอศรีสมเด็จเฮาก็บ่ฮู้ว่าหมู่หยังตำบลหยังไดพี่น้องเฮาบ่เคยไปอีหลาเคยไปแล้วบ่
บ่เคย
บ่เคย ขนาดนี้ไปเซโนนี่ยังแบบยังบ่เคย
ย้านนะ
แม่นยังย่านนะเนาะ
โดย
อืมแล้วสำหรับคุณถามมาเนาะพี่น้องเนาะอายุน้องแดงก็20ปีพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
ให้ FC ไล่เบิ่งเด้อเพิ่นเกิดปี2002ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าอันคนข้างทางมานะแม่จรคุณลื่นกับ
โดย
แม่น้องแดง
โดย
เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งแซดของน้องแดงเพิ่นก่อนเนาะอีหลานเนาะอ่ะให้เบิ่งดูค่ะแซดนำมันอ้ายฝั่งไทยอ้ายบ่าวฝั่งไทยค่ะ โอ้มีกาแบบสติกเกอร์ได้พี่น้องเลยเนาะ
โดย
สติกเกอร์แบบหวานแววอีหลีอันนี้เนาะอ่าคุณว่าเนาะได้แน่ค่ะน้องแดง
ตัวเองทำอะไรอยู่
โอ้ตัวเองทำอะไรอยู่
เน็ตไม่มีเหรอ ว่างๆก็โทรมานะ ได้กินปิ้งไก่แซ่บบ่มื้อนี้
โอ้ได้กินปิ้งไก่แซ่บบ่มื้อนี้เจ้าอัน อันคือตอบเพิ่นบ่ได้เนาะอีหล่ะเนาะ
เน็ตหมดแล้วหมุนติ้วติ้วอยู่ นอนไปเลยนะตัวเอง อย่าตื่นบ่อย ครับ ไม่เป็นไรนอนอยู่นั่นแหละ ฮอดบ้านหรือยัง
โอ้ฮอดบ้านหรือยังคือจะไปไสนี่น้อง
โอ้เพิ่นก็จะมักถามเนาะ
ไว้ล่ะจะไปไสตอนนี้ฮะ
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยบ่ไปไสลูก
ไปจอกคุณโซ
ไปจอบคนโซ่
อ๋
โดย
โอ้แล้วเพิ่นบอกว่าให้นอนพูดเลยบ่มาก็อย่าประมาณนี้บ่
อ
โดย
อ๋อเพิ่นเป็นห่วงบ่อีหล่ะอ๋
อืม
โดย
อ
บ่แม่นไปกลางคืนบ่ไปตอนใดหั้น
ไปกลางคืน
ไปกับไผแน่หะน้อง
ไปกับแม่
กับแม่พี่น้องโซ่บ่
อืมโดย
โดย
ป่วยบ่
โดย
อืมโดยแล้วเพิ่นเป็นห่วงเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
โอ้ยจังใดก็ขอให้สมหวังเด้อน้องเด้อเนาะ
โดย
โดย
จังใดก็ขอให้โอ้ลมกันแบบดีๆอีหล่ะเอ้ยเนาะ
ฮักแพงกันเนาะบ่ว่าจะอยู่ในฐานะใดหั้นนะ
โดยโดย แม่นแม่น
ก็ให้ฮักแพงกัน
ถ้าว่าเพิ่นสิมาลิ้นก็ต้อนรับเพิ่นอีหล่ะเอ้ย
แม่นแม่น
โดย
ก็มีแต่บอกเพิ่นว่าถ้าอ่าถ้าว่าเพิ่นสิมาก็เดี๋ยวเฮาสิไปรับกับอ้ายพามีกับสาวลำพรว่าสิเด้อ
โดย
โดย
โดยโดย
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะโอเคสามีจอนน้องอาแดงเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะสบาย
โดย
โดยสบาย
ดีเด้ อ
สบายดีสบายดี
ดี โดย
บ๊ายบาย